สวัสดีครับคุณชะอ้อน
สวัสดีค่ะ
เอาละคุณชะอ้อนนี่ไปฟ้องคดีบังคับไปฟ้องฟ้องเรื่องอะไร
อืม
เขากู้ยืมเงินนะคะ
กู้ยืมเงินและไม่ชำระเราก็ไปฟ้องศาลศาลศาลตัดสินแล้วศาลตัดสินเมื่อไหร่
เมื่อ วันที่ยี่สิบห้าหกหนึ่งอะค่ะ มิถุนา
ยี่ห้าหกหนึ่ง ศาลตัดสินแล้วเป็นเงินเท่าไหร่ครับศาลให้ใช้เท่าไหร่
รวมแล้วมือแสนเจ็ดหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย
แสนเจ็ดหมื่นแปดพันทีนี้พอศาลตัดสินแล้วเขาก็ยังไม่ใช้ใช่ไหมจะบังคับคดีอย่างไรใช่ไหมครับนั่นคือคำถามใช่ไหมครับ
ไม่ทราบว่าจะบังคับ จะไปเอาเขายังไงได้ค่ะ
โอเคทีนี้คุณมีทนายความไหมครับ
อืม
มี คือ ตอนแรกจ้างเขาแล้ว แล้ว เขาบอกว่าเสร็จสิ้นแล้ว แล้ว
โอเคโอเคไม่เป็นไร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 พอจะไปบังคับคดีก็ต้องจ้างเขาใหม่ไม่เป็นไรฟังอาจารย์พูดนะครับเชิญครับอาจารย์ครับ
อืม ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ของกรณีคุณชะอ้อนเนี่ยนะครับ จริงๆคุณชะอ้อนมีทนายความแล้วนะครับพอตอนเราคุยกับทนายความส่วนมากก็จะเป็นปัญหาข้อกฎหมายว่าเราคุยกันเฉพาะศาลชั้นต้นหรือศาลอุทธรณ์ด้วยหรือฎีกาด้วยตรงนี้เป็นปัญหาที่สุดอันนี้ก็อยากจะฝากบอกพี่ๆทนายเราด้วยเวลาคุยกับลูกความขอให้เคลียร์ว่าคดีทำทำกี่หมื่นเท่านี้ที่ห้าหมื่นสี่หมื่นเนี่ยเฉพาะศาลชั้นต้นนะที่เหลือไม่เกี่ยวนะอะไรเงี้ยแล้วก็เฉพาะตรงเนี้ยจริงๆการว่าจ้างทนายความแม้กระทั่งศาลชั้นต้นเองเมื่อชนะคดีแล้วพี่ถนอม
ค่ะ
ก็ต้องถึงทำถึงขั้นออกหมายบังคับคดีแล้วก็ออกหมายคำออกหมายออกคำบังคับแล้วก็หมายยึดทรัพย์ให้เขาด้วย
ครับ
ปัจจุบันนี้ในกฎหมายบังคับคดีนะครับในกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นั้นในวันที่ศาลอ่านคำพิพากษานั้นนะครับถ้าเกิดว่าปัจจุบันเขาให้ออกออกคำบังคับให้เลยในคำพิพากษานะครับผมจำปีไม่ได้ว่าหกหนึ่งหรือเท่าไหร่แต่ถ้ายังไม่ออกเนี่ยครับวิธีการของคุณชะอ้อนนะครับ
ค่ะ
จากนี้ไปนะครับเมื่อคุณชะอ้อนได้ คำพิพากษามาแล้วนะครับคุณชะอ้อนต้องไปตรวจสอบว่าในคำพิพากษานั้นศาลได้ออกคำบังคับไหมว่าให้จำเลยชำระหนี้ให้กับคุณชะอ้อนภายในสามสิบวันนับแต่วันอ่าน นะครับถ้าไม่มีนะครับคุณชะอ้อนก็จะต้องไปยื่นคำร้องขอออกคำบังคับแล้วก็ส่งคำบังคับโดยเจ้าหน้าที่ศาลหรือคุณชะอ้อนไปส่งเองแล้วแต่ศาลสั่งให้ลูกหนี้ทราบว่าต้องจ่ายเงินให้คุณชะอ้อนตามนี้นะถ้าเลยเวลานั้นไปแล้วเขายังไม่จ่ายคุณชะอ้อนต้องมาออกหมายบังคับคดีนะครับเพื่อขอให้ออกหมายบังคับคดีไปตั้งเจ้าพนักงานบังคับคดียึดทรัพย์ถามว่าทำเป็นไหมไม่น่าจะทำได้
ครับ
ทำได้สองแบบแบบที่หนึ่งก็คือไปจ้างทนายความในชั้นบังคับคดีใหม่เฉพาะขั้นตอนนี้เพื่อสืบทรัพย์อันนี้อยู่ที่คุณชะอ้อนจะเอายังไงถ้าคุณชะอ้อนบอกว่าทำแค่นี้ไม่เป็นไรนะครับเรื่องสืบทรัพย์ยังไงฉันก็ไปหาเองแต่คำร้องคำขอเขียนไม่เป็นอันนี้ไปขอปรึกษาที่สำนักงานอัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิ์ได้เดี๋ยวนิติกรอัยการก็จะจัดทำเรื่องคำร้องพวกนี้แนะนำให้แล้วคุณชะอ้อนต้องไปลงมือเองนะต้องไปยื่นเองเพราะว่าคุณชะอ้อนเป็นเจ้าหนี้ไม่ได้เป็นผู้ยากจนนะครับในการช่วยเหลือจากคดีเหล่านี้อัยการจะช่วยเหลือในส่วนที่ผู้ยากจนแต่ถ้าเกิดว่าเป็นคำแนะนำปรึกษากฎหมายอย่างเงี้ยเราแนะนำให้ได้เราดูคำร้องคำขอเราร่างอะไรให้ได้แต่คุณชะอ้อนต้องลงมือเองแล้วก็ไปยื่นต่อศาลเอง นะครับให้มันถูกต้องตามแบบฟอร์มของศาลเนี่ยนะครับซึ่งขั้นตอนก็ไม่มีอะไรครับศาลก็หยิบความพิพากษามาดูแล้วก็เอายังไม่ได้จ่ายใช่ไหมศาลก็ออกหมายบังคับบังคับให้แล้วไปแปะไว้เจ้าที่ศาลจะเป็นคนส่งให้คุณจะอ้อนก็จ่ายตังค์สองร้อยเจ็ดร้อยแปดร้อยตามระยะทางของบ้านของลูกหนี้ที่อยู่นะครับศาลสั่งให้จ่ายค่าธรรมเนียมค่าวางค่านำหมายอะไรเงี้ยนะครับพอหลังจากนั้นเขายังไม่มาจ่ายนะครับเราก็ไปขอออกหมายบังคับคดีอีกครั้งหนึ่งทั้งหมดที่ผมบอกนะครับถ้าทำไม่ถูกจ้างทนายหรือไปปรึกษาที่อัยการคุ้มครองสิทธิ์ในจังหวัดได้เลยครับ
ค่ะ
คุณชะอ้อนครับ
ค่ะ
เข้าใจไหม
อืม
คือตอนแรกก็ทนายเขาบอกว่า
ตอบตอบ ไม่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 ย้อนกลับไปของเก่าฟังอาจารย์เมื่อสักครู่เนี่ยเข้าใจไหม
ค่ะ อืม
จ้ะจ้ะ
เข้าใจไหมครับ
คือตอนนี้เราไม่มีไม่มีเงินจ้างแล้วล่ะค่ะ
ครับ
ไม่มีเงินจ้างถ้าไม่มีเงินจ้างก็ทำเองอย่างที่อาจารย์ว่าซึ่งซึ่งซึ่งสมมุติว่าเราจะไปสืบทรัพย์เขาแล้วเขามีทรัพย์ไหมเรารู้ไหมเขามีบ้านมีรถยนต์ไหมรู้ไหม
ครับ
ตอนแรกเขาระบุว่าบ้านพร้อมที่ดินแล้วตอนนี้เขาไม่มีแล้ว ตอนนั้นเขาบอกว่า เขาไปซื้อแล้วเขาโอนให้ลูกไปหมดแล้ว
อ่าไอ้เนี่ย
อืม
ครับ
นี่นี่ดีสำคัญมากสำคัญมากประเด็น
อันอันนี้
ค่ะ
นี้นะ
อันนี้ตรงนี้ครับพี่ถนอมครับ
อ่าคุณฟังอาจารย์นะเชิญครับอาจารย์
กรณีที่เขาถูกฟ้องคดีของคุณชะอ้อนนะครับแล้วเขากลับไปโอนทรัพย์สินในระหว่างที่คดีอยู่ในศาลหรือ
ค่ะ
อืม
ตั้งแต่ที่คุณชะอ้อนยื่นฟ้องต่อศาลนะครับหรือตั้งแต่ที่ทนายความโนติสไปว่าคุณจะต้องถูกฟ้องถ้าหนี้นี้มีการไปโอนระหว่างนั้นเป็นการโกงเจ้าหนี้เขาเป็นเขาทำผิดอาญานะคุณชะอ้อนถ้าคุณชะอ้อนตรวจสอบได้นะครับคุณชะอ้อนมีสิทธิ์แจ้งความดำเนินคดีลูกหนี้ก็ไม่ควรทำนะครับกรณีอย่างนี้ลูกหนี้ทำผิดกฎหมายนะครับกรณีเจ้าหนี้ทวงถามปุ๊บเอ้ยผมมีบ้านมีรถเหมือนพี่ถนอมบอกรีบไปโอนก่อนเรียบร้อยเลยครับเขาเรียกว่าโกงเจ้าหนี้ครับ นั่นคือยักย้ายถ่ายเททรัพย์สินให้พ้นจากการที่จะถูกบังคับกรณีที่มีการทวงถามหรือมีการฟ้องคดีกันอยู่ ซึ่งไม่ควรนะครับเพราะรู้ว่าเขาต้องยึดทรัพย์ต่อไปรีบโอนเลยเพราะฉะนั้นพี่ชะอ้อนจะต้องไปดูนะครับเหมือนบอกว่ารีบถ้าเมื่อพี่ชะอ้อนได้หมายบังคับคดีจากเจ้าพนักงานศาลเมื่อไหร่นะครับพี่ชะอ้อนไปที่ที่ดินได้เลยครับดิฉันเป็นเจ้าหนี้ตามความพิพากษานี้ขอตรวจสอบชื่อนายกที่เป็นจำเลยฉันอยู่มีที่ดินหรือไม่ถ้ามีพี่ชะอ้อนก็ทำเรื่องบังคับคดีขอยึดเลยไปที่ขนส่งอ่ะขอไปยื่นคำร้องเลยดิฉันเป็นเจ้าหนี้ตามความพิพากษานี้ได้หมายมาดิฉันขอตรวจสอบหน่อยเขามีชื่อรถอยู่ในทะเบียนรถหรือเปล่ามีบัญชีธนาคารออมสินธกสอยู่ในพื้นที่ไหมไปบอกผู้จัดการได้อย่างเงี้ยเราถึงตรวจสอบได้แต่ถ้าไม่ได้หมายละพวกบุคคลเหล่านี้ก็จะไม่ให้เราครับครับผม
ครับ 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 ครับโอเคเป้าเป้าเริ่มต้นก็คือว่าไปติดต่อที่ที่ศาลเพื่อขอคำบังคับคดีถูกไหมครับอาจารย์
ครับถ้าทำไม่เป็นก็ให้อัยการยื่นคำเขียนคำร้องให้ก่อนแล้วค่อยไปยื่นครับครับผม
อ่าไปหาอัยการเสร็จแล้วก็เราก็มาสืบทรัพย์เองเลยนะครับไปสำนักงานที่ดิน
ครับ ครับ ครับ
นะครับไปที่ขนส่งรถเขามีไหมและถ้าพอไปเจอปั๊บอ้าวนี่เขาโอนไปหลังจากที่เขาถูกฟ้องแล้วโอนรถไปโอนบ้านไปทีนี้ไปแจ้งความอาญาเลยเนาะอาจารย์
ครับ ครับ ใช่ ใช่ ใช่ครับถ้าอย่างนั้นโดนเลยครับ
โกงเจ้าหนี้เนี่ยโทษกี่ปีโกงเจ้าหนี้อาจารย์
ผมจำโทษไม่ได้ท่านถนอม เราจำโทษไม่ได้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูเดี๋ยวผมดูให้อีกทีในระหว่างนี้นะครับครับผม
ครับ อ่า
ค่ะ
โอเคชัดเจนมากคุณคุณชะอ้อนเข้าใจแล้วนะทีนี้นะ
อืม
ค่ะค่ะเข้าใจแล้วค่ะ
ทำได้ถูกแล้วนะ
ค่ะ
เออสวัสดีนะครับ
อยู่จังหวัดไหนครับพี่ถนอมอยู่จังหวัดไหนครับเนี่ย
อยู่จังหวัดประจวบใช่ไหม
ใช่ค่ะแต่ว่าลูกคนนี้อยู่อยู่ชุมพรค่ะ
ครับ
ลูกลูกจำเลยจำเลยอยู่ชุมพร
ไม่ไม่ อ๋อ
ค่ะ
ฟ้องที่ศาลชุมพรใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่าอาจจะต้องยื่นที่ศาลชุมพรพี่ถนอมแต่ว่าไปขอทำ
ต้องศาลชุมพร ยื่นศาลชุมพร
ไปพบอัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิประจวบก็ได้ที่ชุมพรก็ได้ครับผม
ครับคุณชะอ้อน
ค่ะค่ะ
อาจารย์ช่วยตอบตรงนี้หน่อย
ครับ
คำพิพากษาเนี่ยมีอายุกี่ปีครับอาจารย์ครับ
สิบสิบปีนับแต่วันที่คำศาลสั่งพิพากษาถึงที่สุดครับ
ใช่คุณจะอ้อนนะตามยึดไปได้ตลอดเลยไม่ต้องห่วง
นะครับ
อืม
เลยมีวันไหนยึดวันนั้นมีวันไหนยึด
ค่ะ
ครับ
วันนั้นแล้วก็เบื้องต้นไปสอบทรัพย์ก่อนถ้าเขาโอนไปเจอคุกเลยครับ
ครับ
อืม
ครับ
ค่ะ
ทีนี้พอเจอคุกปั๊บทีนี้เราก็จะหาทางจ่ายหนี้คุณแหละไม่ต้องห่วงแหละทีนี้พอรู้ปั๊บพอพอเจอเจอโจทย์เขารู้ช่องทางนี้ทำกับคนไม่รู้ไงบังเอิญ
ค่ะ
ครับ
เนี่ย มาถามอาจารย์ณรงค์ก็เรียบร้อยสิอย่างเงี้ยนะจัดให้
ครับ
ค่ะ
นะครับ
<laughs>